นะครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเฮ็ดหมูน้ำตกพี่น้องกับหมูจิ้ม น้ำจิ้มมะขามเปียกบักนาวกับย่างลิ้นพี่น้องนี่กำลังมาใส่ไฟเลย ไฟแห้งครับกำลังพลิกได้ละเทื่อหนึงนี่กำลังสีเหลืองละ ถ้าก็เป็นบักส้มบักขามพี่น้องนี่ <laughs> ขามดองบักม่วง <laughs> มีอีกอยู่พี่น้องในตู้เย็นแต่ว่าบ่ได้เอาออกมาใส่อีก เต้บักกระท้อนครับ นี่ครับมาจิ้มแจ่วมักแจ่วน้ำให้แจ่วผง น้ำตาลหวานๆพี่น้อง หลังเลิกงานนะครับ มาพี่น้องสมแจ่วเนี่ย ผักค่อยไว้แล้ว นะครับเทน้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่พริกเลย พริกพริกพริก ผงนัวครับ ใส่เราพวกหน้าเอาไหมนะ ผงนัว น้ำปลา มะนาวพี่น้อง ตกแต่งใส่เปียกนิดหน่อย เดี๋ยวเขาสิบอกว่า มะนาวขามเปียก <laughs> นี่แค่นี้แล้วพี่น้องแล้วก็ใส่ผักครับ เดี๋ยวพี่น้องแจ่วขามเปียกเขาใส่ซ้ำนี่แหละ บักนาวผงนัว แล้วก็น้ำปลาครับ จิ้มย่างปลาคอนี่ก็แซ่บได้แจ่วจังซี่ จีปลาคอมาก็มาจิ้มจังซี่ครับแต่ว่าต้องใส่บักนาวให้มันออกเปรี้ยวๆอีกจักหน่อย สำหรับจิ้มปลาคอสิแซ่บ โอเคครับเรียบร้อย นี่ครับ ย่างแบบว่าพอดีพอดี นี่ ต่อไปสุกแห้งครับผมเพราะว่าเขาสิไปลงลวกอยู่อย่างแค่ความหอม มาร์กนี่ก็สิมีแค่เกลือแล้วก็ น้ำปลา ผงนัวเล็กน้อยครับผม เดี๋ยวมาซอยซอยแล้วเขาก็ไปลงน้ำร้อนพี่น้อง แล้วก็มารอเย็น ก็สิมาปรุงครับ น้ำตกก็สิประมาณนี้พี่น้องไฟแห้งๆย่าง คล้ายๆแบบว่าไหม้นอกคือกรอบนอกนุ่มในจั่งซั้นครับน้ำตก แต่บางคนเพิ่นก็บ่ได้ไปลวกดอกแต่ทางนี้สิไปลวกอีกให้หมูมันสุก แต่ความหอมมันได้แล้วก็เลยสิให้มันสุกซื่อๆนี่ครับเดี๋ยวซอยไปเรื่อยๆอีกอยู่ในเตาอยู่ นี่ครับผม เนี่ยเดี๋ยวมาซอยไปเรื่อยๆนี่ครับหลังจากได้แล้วก็สิลงไปลวกจักหน่อยพี่น้องแล้วก็มารอเย็นแล้วก็ปรุงนะครับทางก็ลวกเรียบร้อย เดี๋ยวรอให้เย็นค่อยมาปรุงนะครับขั้นตอนนี้ก็สิมาซอยลิ้นพี่น้อง สุกแหน่บ่สุกแหน่นี่แหละ นุ่มนี่ แต่ว่าไอ้ เขาต้องลวกก่อนพี่น้องลวกแล้วแกะหนังแกะหนังหม้องอันนี้มันออกหม้องน้ำมันออก ก็ช้อนขูดน้ำมันออก แล้วค่อยมาย่าง นี่ครับ ทางนี้ก็ย่างหมูอยู่ หนูก็ใกล้สิได้ซอยแล้ว แต่ตัวนี้หมักนี่ใส่พริกไทยนำ แต่ตัวหมูนั่นบ่ได้ใส่ครับเพราะว่าหมักแบบเฮ็ดน้ำตก พี่น้องจะคำ เขาเจียวเด้อพี่น้องเปรี้ยวๆ เจียวบักขามเปียกกับเปรี้ยวบักนาวบ่คือกันเด้อ ใต้ดินพี่น้อง หลังเลิกงาน นี่ครับเห็นบ่ลอกหนังมันออก ลอกหม้องตุ่มมันออกมันสิเป็นจั่งซี้ คันเราบ่ลอกมันก็สิเป็นตุ่มหนามหยาบๆแข็งๆแต่คันเราต้มน้ำร้อนแล้วก็ลงไปลวกแล้วก็มาขูดออก มันก็สิ นุ่มๆนำพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวมาซอยไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อย ย่างลิ้นย่างหมู เดี๋ยวมาเทน้ำตกเลยบัด ครับเทใส่นี่แล้วหลังจากมันเย็น ใส่พริกเลย ผงนัวจักหน่อยครับเพราะว่าเราใส่แล้ว ข้าวคั่ว น้ำปลา ตบด้วยบักนาวครับ ตามด้วยผัก นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาซิมเบิ่งว่าเผ็ดบ่ แซ่บ ใส่พริกอีก เพิ่มความเผ็ด โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟเลย เอาลูกโดดมานำนะ หน่อย ขาดบักแตงพี่น้อง น้ำนำจักหน่อย นี่ครับ น้ำตก น้ำตก สีสัน นะครับ เรียบร้อย น้ำตก โอ้ ลูกโดดห้วย นี่ ย่างลิ้นพี่น้อง ย่างหมู คอหมูย่าง แซ่บๆ น้ำจิ้มเฮา มะขามเปียกยำพี่น้อง ผัก แซ่บๆ เหมือนกันครับ นะครับ แซ่บๆ เหมือนกัน โอ้ คอหมูย่างพี่น้อง จิ้มแจ่วแซ่บๆ ขาดแต่ข้าวเหนียวเลย ย่างพวกนี้ นะครับ เหมือนกินหัวอาหาร
ผมผู้ผิด
แม่เราเปรี้ยวหลานนะครับ
ถ้าเหลือบอกพริกไห่บ่ซื้อ
พริกมะนีครับ คันมีบักดินฟ้าเข้ากันเลย ข้าวเป็นถั่วขั่ว หือ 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 ฟังหยังอีกเสียอีกบ่เดียว หือ โอ้ มื้อนี้วันฮาโลวีนเขา นอนอยู่พุ่นจิโน่ รอไปงานเขาทุ่มหนึ่งบ่
5 โมง
5 โมง
มันก็ตื่นแล้วมันตั้งนาฬิกาปลุก
สั่งฮอดนาฬิกาปลุก สิไปเล่นฮาโลวีนพี่น้องวันผี เขามีแนวอยากแนวกินอยู่โรงเรียนอยู่
เดี๋ยวเล่าเนาะ
เดี๋ยวเอาไปเก็บนะ หืม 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 กินอยู่เนี่ย ใส่อีกเศร้าไห้เลยนะบัด น้ำตกคอหมู
เขาจะขายมาคุ้มยาว
ไอ้บ่าวทองมีตัวมาเฮ็ดให้เราขวดหนึ่ง
ใช่ยัง
ก็มาโยกซอยบักนกเนี่ย เพราะว่า <coughs> วันที่ 13นี่ขันเจ้าเขามาทำความสะอาด บอกลูกนกนะว่า ไปให้เจ้าอาทิตย์ละ500 600เด้อว่า สิเริ่มเลี้ยงไก่แล้วเลยว่า
น้องมันคือบ่เฮ็ด
ฮะ มันก็เฮ็ดอยู่ซั่นล่ะ ก็ถึงมีคนซอยนะ ไปค่าเฮ็ดไปอันนี้อยู่หันสิได้ไปเสร็จไก่จักโต สิเฮ็ดไก่เคี่ยไก่ มามีก็สิเป็นคนอันนี้ทำความสะอาดนะฮะ นี่เราไปเรื่องพระด่างเขาซอยอยู่แล้ววะ
ล่าง
ฮะ มองตาเขานะ
ทอมมี่มันบ่มีเมีย
บ่
ลูกไม่ใช่สนบ่
หึ
ลูกไม่ใช่สนบ่
สิแม่นบ่ พอเราซื้อหยังครับ ลูกแม่พันธุ์นะ
หืม
ลูกแม่พันธุ์บ่าวมีแหม
โอ้บัก โอ้บักมี่
เออ แต่เรานั่นล่ะเขาไปเฮ็ดซอยบักนกอยู่มื้อนี้ ไปยกด่างยกหยังมาปิดหญ้าอะ
ไม่แนวเห็ด
บักนกมันเห็นข้างทางพอดี
เลือดมันไป
เอิ้นบักร้อยบักร้อยบ่ไป ไปเห็นข้างทางก็เลยเอิ้นบ่าวแล้ว แล้วขึ้นมอไซค์จอดจักรยานไว้ขึ้นมอไซค์ไปเฮ็ด แต่ว่าคันเจ้ามาเฮ็ดข้อยก็สิให้เจ้าเลยว่าค่ายาสูบค่าเหล้าค่าอันนี้เลยว่า เขามาพร้อมเขามากับบักนกแล้วพร้อมกันนะ ผู้หนึ่งเฮ็ดไก่ผู้หนึ่งทำความสะอาด เจ้าแล้วเจ้าก็ไปเลยว่านะ บาดหายเขานี่เราก็สิมาเฮ็ดซอยอีกเด้บัด หายซื้อแล้วว่าแบกบ่ได้เด้เราว่า หายได้อยู่แล้วว่า
มันจ่อย
อืม กินเหล้าหลายเนาะ แล้วว่าแต่บอกเราแล้วก็ อันนี้มาโลด
หาเงินที่เรา
อืม ก็จะมาเฮ็ดเด้อ สิให้เงินใช้ดอกนะครับ ให้ก่อนสิอยู่บ้านซื่อๆ
ไอ้กี่มันก็หัดมวยในปอดนี่
เขาเว้าอยู่มั้ง
บักมี่
เออมาสอนมวยให้แหน่เด้อเราว่าแล้วเพิ่นนั่งกินเหล้าอยู่อันนี้ กับแม่ใหญ่อันนี้นะแม่หยังเมียพ่อใหญ่แอนแหม
พอบอก
บักน้องมันพาเอาไก่ไปนึ่งกินอยู่หัน เนี่ยอันป่าอิหยัง
นี่บักปอง
อืม
มันตีมวยดีอยู่มั้งครับเกเร
เอาป่านี่ไปเฮ็ดพุ่นนะ ป่าไปกวาดให้พุ่นนะ เมียเพิ่นเอง โทรนั่นไปมันโทรมาแม่ล่ะวังทุ่มหนึ่ง ก็เลยให้เราขวดหนึ่งไปยกด่างให้ยกด่างมาปิดหญ้า ก็เลยไปกินเฮียนอันแม่ใหญ่หญ้ามันเอิ้นหญ้า หญ้านก พาไปกินอยู่หั่น เลยว่าคันเจ้าอยากได้เงินใช้เจ้ามาเฮ็ดหรือว่าเริ่มวันที่13นี่ล่ะหรือว่า เริ่มเฮ็ดเริ่มเลี้ยงเริ่มอันนี้ล่ะหรือว่าไว้รอ ได้แล้วว่า ไปให้เขาไปผู้เดียวบ่ไปเด้แล้วว่าโอ้ยมันบ่ได้เข้าผู้เดียวดอกเลยว่าเขาไปบ่ได้ดอกผู้เดียวเลยว่า
นี่เขาเดือนเท่าไหร่
หึ
จ้างมนุษย์เดือนเท่าไหร่
มันก็ว่าบ่ทัน มันก็ต้องเบิ่งว่ามัน เสร็จไก่จักโล
เฮ็ดแต่กี้มันบ่คุ้ม มันเจ็บไก่มันบ่เปีย เฮ็ดหนาก็ออกมาขาย
อากาศมันหนาวก็สิเช็ดแต่หนา มันก็ต้องเบิ่ง แล้วขอไหม แม่ไข่เก้าหน่วยล่ะ ถึง10บ่บุ
เก่าหน่อยเก่ามันเครื่องแล้ว
เศร้าเดี๋ยวเสื้ออีแม่ดำเนี่ยบัด
แม่ลำเลย ลำใหญ่
แสนยานุภาพ ก็ต้องจับแม่นั่นเสื่องบัด ก็เรื่องแม่นั่นก็คือเศร้าเสื่อง จับออกมาเสร็จน้ำกินยาแล้ว มาเนอะ
ต้อง
แต่งตัวไหมอ่ะ
ใบใหม่มันกินน้ำไก่มันนา
บ้างเหมือนกับ <coughs> หาผักบุ้งอยู่เนี่ยล่ะมาให้แก
ปลูกมาสวนหลายของเนี่ย
นี่ไก่แม่ด่างก็ตายบ่แม่นลูกบักเขียวบ่จัก
อยู่ไส
น้องบักเขียวแม่ล่ะ โอ้ยไก่น้อยไล่เสื่องมันหลายโพด
ไม่ได้ก็ได้
น้องเป็นน้องบักเขียว
ไม่ล้างหน่อย
แม่ด่างมันแต่อั่นมันก้างนะ ที่ว่าเสียโบเอามาให้นะ อยู่แขกนั่นเอ
ไม่ล้างก็ได้ เอ้า
อย่านเป็นแม่นั่นเห็นตามไปเบิ่งคลิปปีกอยู่
มีที่เสียบ่
ครับ แต่ก็ส่งข้างบ่แขกเลยดอกแต่มันหัวดอกคิดว่าเป็นครูพวกบักเขียวน่ะ ครูพวกบักแขก เออวันที่ก็สิเคลียร์หมด เคลียร์พวกด่างพวกหยังแล้วแล้วก็ สิเคลียร์ไก่ข้างนอก ไล่เข้าไปข้างในหมด เยอรมันก็เซิงข้างในเลยบัด ไก่ขึ้นบ้าวจับขังให้มันหมด
ส่วนมันใส่อะไรออกอ้ายชิ้นใหญ่ๆ
ท่านได้เตะ บางนั้นว่ากัดหลายๆก็บ่ค่อยกัดเท่าใดนะ
เออ
โอ้ยบักหลังโปกตะกี้
หางสั่น
เออหางสั่นหลังโปกข้อโปกบ่
บ่กล้า
การหักตีเจ็บซื่อๆ
มันเป็นว่า
แล้วไก่หัวหวงตีเจ็บ กัดอยู่กัดห่างๆมื้อนั้นเตะเบิ่งว่า
สีขาทำเลยเนาะ
บ่
ก็คือนอก
บ่ตัวอยู่เหล่านั่นล่ะที่ว่า มันเตะกันว่ามันกัดดีๆนั่นแหมบักหลังโปก ข้อโปกตะกี้นั่น
ขา กระแมน
บ่ได้สะแหม จำตีครับบักหน้าแหลมๆนะหน้าน้อยแหลมๆ
เจ๊แม่นอยู่เด้อ
เป็นไก่ตีเจ็บซื่อๆแต่ว่าสู้กดปีกขาวบ่ได้ กดปีกขาวจับขังแม่นบักห่านปากเร็ว ตีเร็วดีเห็นหัวบ่ได้เลย เพื่อจับพวกนี้ขังพวกขึ้นบ่าวขังแล้วก็ไก่น้อยไก่หยังก็ไล่เข้าไปข้างในให้มันหมด แล้วก็เช็กพวกนั้นบัง พวกคือขัง เช็กแล้วตัวใดมันผ่านก็สิเอามาเข้าคม ก็มาเลี้ยง
เผ็ด หอกหูแล้วอะ
ให้เน้นแต่บักแขก บักแขกบัก บักเรียก็คือ <coughs> พวกหนาห้าง เน้นเอาพวกความให้มันแข็ง
เนี่ยขนมไปเลี้ยงไก่มัน
นะครับ ครบหรือยัง นั่นก็เดี่ยงเหมือนกันนะ
เอามาเลี้ยงอยู่ที่แล้วเนาะสิได้เบิ่ง
เออเอามาบ่ได้ดอกไก่ข้องก็ หลาย เทื่อสิได้คัดเทื่อสิอันนี้อีก เทบักทั่วขัวพี่น้องยำบ่ได้ดอกยำปั๊บตุ้มขึ้นเลย ติดขะแหนง แค่นี้จะต้มถั่วสุก
ต้องเบิ่ง แต่ทัวร์หรือเราใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ก๋วยเตี๋ยวมันบ่เป็นหยังเลย
ให้ในต้มถั่วสุกพี่น้อง กินได้
หนาวหน่อย
ไปนอนกับพี่หนูเอาไป
กุ้ง ไม่ไปทำหาแต่กุ้ง อยู่มันอยู่ข้างล่างถูกป่ะ ว้ายก็จังใส่พริกหน่อยๆเนาะ
ออกหัว
อืม
มันนอนไหน ใส่เบียร์พี่น้องเดี๋ยวว่าตั้งซื่อๆบ่ <laughs> คือจังบ่ยกสิวะ เผ็ด จ้าจานเนี่ย
แสบท้อง
เผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆรสชาติยำ
เอ้ย คือไปดูผีกับมาม่าไหม พาไปดูผีโรงเรียนที่จิโน่
ไปอยู่บ่ล่ะ
หมอเขาไปส่งเลย ไปดูหน่อย
ว่าแต่หาเรียนหาเรียนว่าแต่แต่งแต่แต่งไปหอดผู้อื่นเขาบ่แต่งเขาหยัง
หืมไปเขาบอกแต่ง
บ่เห็นว่าโรงงานไก่มันแต่งบ่ มันแต่งอยู่ผู้เดียวนี่
ฝรั่งมันสิเป็นผีหยังนอกจากแม่มด ไม่ได้มีหลายผีคือคนไทยเนาะ
แม่นเผาแม่นผายเนี่ย ผมว่าเฮ้ยมันปังอ่ะ เอาพี่น้องเอ้ยเผ็ดละ เพิ่นเหมือนกับซอยตอนหน่อยครับ
หืม มันมาได้สูงมากเนี่ย เป็นสุดนะ เบื่อค่ะ
เอาครับ แซ่บๆแม่เผ็ดออกหัวละ
ดีสุด
เจอกันคลิปหน้าครับผม